กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากหลังที่นายปดิพัทธ์ สันติภาดา สส พิษณุโลก และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กโชว์ภาพคราฟต์เบียร์และมีการดื่มโชว์ จนถูกหลายๆคนตั้งข้อสงสัยว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือไม่ ด้านนายปดิพัทธ์ได้กล่าวว่าเป็นเรื่องปกติที่เห็นถึงการนำเสนอเรื่องราวบางอย่าง ก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย หากย้อนดูกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะมาตรา สามสิบสอง พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่อาจเข้าข่ายโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยก่อนหน้านี้สามารถโฆษณาผ่านสื่อต่างๆได้ ซึ่งการทำคราฟต์เบียร์ในท้องถิ่นเป็นสิ่งที่เพิ่มมูลค่าให้กับท้องถิ่น แต่กลับมีการปิดกั้นโฆษณา แล้วบอกว่าเรื่องนี้อาจจะนำมาสู่การกระทำที่ผิดอาจติดคุก หรือโดนค่าปรับที่สูงถึง ห้าแสน บาท พอปิดกั้นการโฆษณาแล้วเพิ่มโทษให้หนักขนาดนี้ ตรงนี้จึงไม่สามารถทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยสามารถโฆษณาได้ แต่กลับเห็นโลโก้โฆษณาสุราเจ้าใหญ่ทั่วทั้งเมือง ทางด้านนายแทนคุณจิตอิสระ รักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และความเสมอภาคระหว่างเพศ พรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่านายปฏิพัฒน์โพสต์รูปเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่ง ถือเป็นการกระทำผิดมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แม้ว่าสุราพื้นถิ่นจะเป็นเรื่องการสนับสนุนอาชีพ และเป็นการสร้างมูลค่า แต่การโฆษณาชวนเชื่อย่อมผิดกฎหมาย นายปฏิพัฒน์เป็นถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎร สมควรที่จะรู้และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ดังนั้นจึงอยากขอให้นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานผู้แทนสภาราษฎรโปรดพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายดังกล่าว และประมวลจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้เด็ดขาด เพื่อมิให้เป็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อมิให้รัฐสภาต้องด่างพร้อย เพราะการกระทำของคนไม่กี่คนจากพรรคก้าวไกลอีก